กลางทุ่งเลยกลางทุ่งเลย
อุ้ยเลย
เหี้ยไป
เลยเลยเลยชิบหายชิบหายชิบหายไก่ทอด
พี่พี่หลัง
มันวิ่งออก เจ็บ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 
เจ็บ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 
นี่นี่นี่ เรียบร้อยโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดียวเลย
โอ้สองตัวเจ็บเจ็บเลย เจ็บเจ็บ
นิดเดียวเลยนิดเดียวเลยนิดเดียว
เจ็บเจ็บ
พี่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 รอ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 
สามพัน damage แล้วกูเร็วเร็ว
เข้าไหม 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 แอมเข้าไหม
แล้วมัน
แอมเข้าไหม
อยู่นี่อยู่นี่ ตัวนึงไอเลนไอไอไอเลน
ก็แตกเลยก็แตก
ไอชุบชุบกูชุบกูกูขอ finish ไอ้ที่นี่ เสือกเสือก หมดเท้านะ no
<laughs>
We killed already. It's zipline time.
ในบ้านมีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ในบ้านก็แตกอ๋อ มีตรงนี้ตัวในบ้าน กำลัง
ใครอยู่ไหนก่อน
ทางนี้
เหี้ยอะไรเนี่ย
Half the squads remain.
หาไม่เจอ
More enemies down.
ด้านนี้ด้านนี้
ตรงนี้ตรงนี้
That enemy shield.
ทำไปทำไปทำไปทำได้ทำได้
Frag out.
เออ
Giving my shields a recharge.
มาเทรดเกาะ
Incoming care package. The enemies are shooting at me.
อุ้ย
เหี้ยเดี๋ยวเหี้ย
Reloading.
เกินไปหรือเปล่า
Got our friend's banner. This is great.
กล่องกล่องพิเศษไปแล้วนะ
โอเค
โอ้โห
I got you.
มึงคิดว่ามึงทำงานได้เหรอถามจริง
เย็ดแม่ใจเขาได้วะ
ตัดเกาะมา
มึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไร
I am taking fire, friends. Cracked an enemy shield. Reloading.
ไม่มีกระสุนเลยอ่ะไม่มีปืนไม่มีกระสุน
Shield. Reloading. Picked up our friend's banner. We can bring them back. Taking fire, friends. Enemy taken down.
เลย
ติดดีเหี้ย
Reloading.
เอาเอา
เออ โอ้ เอ๊ะ
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินปุยมุย
เนตไปหลังกล่องนะ
อ๋อ
อุ้ยปากปากปาก
อุ้ยปักปัก
ปักก็ไป
เฮ้ยระเบิดสอง จะน็อกหนึ่งซ้ายซ้ายอีกหนึ่งตัว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โย่มาเดฟัก
มีมีมีคนมาบ้านเรามีคนมาบ้านเราอยู่ในบ้าน
ถอยมางั้นกลับมาถ้ำ
ในบ้าน
ทำมากำทำมากำก่อน ใครโดนมาหากูไอ้สัส
พี่โมพี่โม
มันทวงกูมึงรู้ไหม
ใส่วิงแมนกู
ไหนวะมึงปั่นข่าวปั่นไปเรื่อยจริง ห้าเจ็ด อยู่หลังกล่องอยู่หลังกล่องปั๊มปั๊มปั๊ม
ตัวนี้ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บ
เขาเลือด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  สี่ห้าเกาะเกาะมอง สวย
ตัวนี้ตัวนี้ไล่ๆตรงนี้
หกสาม
หน้าประตูพลิกพี่พี
พี่พี่ทำอะไรอยู่ ไอ้ another quad king โดนมาเฮ้ยไอ้เหี้ยข้างในก็มี มึงเลิกปั๊มก่อนไอ้แม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกที่อีกที่อีกที่ตอนนี้สาม
เฮ้ย
ตอนนี้สาม เจ้าไหน
น้องหนึ่งน้องหนึ่งเอาเอาถ้ำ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 
เจ้าไหน เอาทำเอาทำทำทำไป ทำไปไปไปทำไป
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องปั๊มอันนี้ต้องปั๊มเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปสอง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 
โอ้ยอะไร
โอเคสามสองมา
มันมีโล่
ก็แตก ก็แตกอีกรอบนึงเฮ้ย
สุดยอด ไปแล้ว
พี่โมเข้าเข้าไปไหนวะ
อ้าว แล้วมัน
สวยแล้ว
<laughs>
สวยอะ
เข้าไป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 
Just us left.
เพื่ออะไรก่อน
Right here may be good for looting.
ไหวป่ะพี่ไหวป่ะ
ก็แตก เฮ้ย
ที่ไหนวะ สวยสวยสวยทำให้ทำให้ทำให้
เทรดนะเทรดนะ
ก็แตกก็แตกก็แตก
น้องน้องน้อง
สุดยอด มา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 เน็ตเข้าหนึ่ง โดนไฟโดนไฟโดนไฟเจ็บมากเจ็บมากสี่ร้อยสี่ร้อยเขาเลือดสี่ร้อย
หกสาม น็อกหนึ่ง
เสียงอะไร
มีคนอื่นน่ะอยู่ข้างล่าง
เสียงอะไรเสียงอะไร
เอา เอาปืนมาใคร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 ได้ไปวะ
<laughs> อ้า เล่นเจ็บเล่นเจ็บ เล่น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 นิดเดียวเล่นเล่นเล่นนิดเดียว เลนนิดเดียวเลนนิดเดียว
พี่พีพี่ไม่
ขอ
เลนนิดเดียว
พี่
ขอขอ
เลนนิดเดียว
ขอขอกู
พี่
เลนนิด
มีไว้
พี่ไม่มีกระสุนพี่ไม่มีกระสุนพี่พี
เดียวเลนนิดเดียวเลนนิดเดียวเลนเลนเลนนิดเดียวเมื่อกี้เลนนิดเดียวข้างข้างข้าง
เอาของที่ผมเปิดไปเมื่อกี้
ข้างข้าง ข้างข้าง
เลนเลนเฮียอะไร
วิ่งอยู่ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
เออ โอเค
เหลี่ยมเหลี่ยมตับเหลี่ยมตับเตรียมรับแรงปะทะ วาคิรี่วาคิรี่แตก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 
สี่สองสี่สองเขาเหลือสี่สอง
ก็แตก น้องหนึ่ง
ต่อแตกตัว
สุดยอด สวยอยู่
หน้าขวาหน้าขวา
ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ลักเล่นนี่ลักเล่นลักเล่น ครับ กูเกลียดบ้านทรงนี้
ทรงสี่เหลี่ยม
กูโดนใครยิงตามหลัง เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเทได้เทได้เทได้ สวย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 สบายสบายสบายเหลือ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 
มีงู
ผมมีงู อี
I killed an enemy.
มันวิ่งไปมันมันมันวิ่งมา เลนแตกเลนแตกเขาเลนครึ่งหนึ่ง เลนนี้เดียวเลนนี้เดียวข้างบน
เนี่ยเลดมันลอยได้ด้วยเหรอวะ
สวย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 เอาเลยซ่อนเอาเลยซ่อนเอาเลยซ่อนไหนวะ โอ้โหก็ลากทั้งหมดเลยก็ลากทั้งหมดเลย
That was the last one. There'll be no reinforcements.
โมจำไปจำไปเปิดโล่จำไปเปิดโล่กูกำลังไปจำไปเปิดโล่จำไปเปิดโล่เร็วไปที่ที่
เฮียอะไรมึงดูกองกูก่อนแป๊บนึง
เทศเทศ อ๋อไม่ใช่เทศโทษไอสัตว์
เอ๊ะ
อุ้ยสปิดปะ
เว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 
เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านอย่าไปข้างนอกเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านตั้งโล่หนึ่งอันตั้งโล่หนึ่งอัน ตั้งโล่หนึ่งอัน สวยลงลงโมลงลงตอนนี้เราเหลือ เราไม่เหลือ แล้วก็ ตอนนั้นใครเอ่ย
สองที่
ข้าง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 
ไอ้
ไอโมไม่รอด
โมต้องรอดดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่พี่โม พี่โม
อยู่ในบ้านดีสุดแล้ว
อืม
ตัวเหี้ยอะไร
มันซ้ำอยู่ตรงไหนซ้ำอยู่ตรงไหน
เอา เอาไอ้เหี้ยมึงไป
เก็บที่รอเฮียอะไรรอพ่อมึงยิงไหนสัตว์
โคตรนาน
เฮ้ย มันนี่แหละไอ้สัตว์ทำกูเสียทรง
โอ้โห มีเวลา
เฮ้ย โดน เฮ้ยใคร
หลัง
ใคร เปล่าเปล่า
หลัง
เปล่า เปล่า ผมเปล่า ผมเปล่า
หันไปสู้พี่บีอ๋อ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นที่ใหม่
กูจะก็เฮียอะไรสัตว์กูจะก็เฮียแล้ว
<laughs> สวย
อ้า ลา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 
<laughs>
อืมตรงนี้ตรงนี้เป็นไงนะ
ไม่เคยลง
ดีตรงนี้ดี
นั่นก็เอาดีจัดไป
ฟาร์มตรงไหนได้บ้างเนี่ย
มั้ง
ไม่รู้
พอใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยมาเหมือนกัน
I downed an enemy. Reloading.
อุ้ยกูโดนปากหลบไป
โอ้โห
แล้วมึงก็วิ่งวนกันไปอ่ะนะ
ขอกับแตกพี่พี่
อ้า หลบไป หลบไปไอ้ยานี่ปีนกำแพงหนีไอ้ยานี่เดินอ้อมกำแพงไปโดนไปโดนกันอีกรอบ ก็แตก
เฮ้ยนั่นไง
ซ้าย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  ซ้ายหลังคาบ้านพี่พี่ ซ้ายก็แตกพี่โมได้เอาไปเลย
เฮ้ยกูช่วยนะ อยู่ไหนวะอีก
This won't hurt. Hold on. Enemy taken out.
อ้าวคุณตี้เหรอ
เฮ้ยมันโดนได้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ไอ้สัส ก็แตกก็แตกหนึ่งน้อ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 ง
อ๋อสวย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 ขอดึงดึงไปแป๊บนึงแป๊บนึง
พักหนึ่ง
เก็บ
ไอ้หมอ
ก็แตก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 
เจ็บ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 
Broken enemy shield. Heads up. The ring's moving. Reloading.
จากไหนจากไหน
ประตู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 
ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
เก็บเก็บ
Need to recharge my shield.
ไอพี่พี่มีจัมป์
อ่านั่น
Jump pad here.
Get some healing.
หลังร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยหลังอีกตี้หลังอีกตี้หลังอีกตี้ถอยได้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 ถอยได้
อนาเตอร์อนาเตอร์
เข้าบ้านนะเข้าบ้านเข้าบ้านนะเข้าบ้านนะ
ถอยถอยได้ถอย มันโดดมามันโดดมามันโดดมาใครไอ้ใครใครว่างมาก่อนดิ
Taking fire, friends.
แตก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 ไอ้แดงแตก
โอ้ยพลิกโดนระเบิด
เข้าประตูเข้าประตูเข้าประตูก่อนเข้าประตูก่อน
ปลอดภัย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  ปั๊มปั๊มพลิกปั๊มดูฮะ
แรงแรงพอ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 
อุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโลล่างแตกกูชุบตัวเองได้กูชุบตัวเองได้เล่นไปเล่นไปเล่นไป
น็อกหนึ่ง
Recharging my shield.
หลังไกลยิง เราต้องออกมาเคลียร์ขวา
น็อกน็อกน็อก
ไหนไหนไหน
นี่ประตูนี้น็อก
ไอ้เหี้ยกูอยากเคลียร์ขวาวะ
เคลียร์ขวาเคลียร์ขวาพี่พี่ไปพี่ไป
เคลียร์ขวามามาชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวแล้วมันมันยิงมันยิงตีล่าง
เทคออฟเหรอ
อ่า โอ้ย
เราเรารีบรีบไปหาโลปะ
แป๊บนึงนะ
สองตัวเทคออฟ
ซ้ายซ้ายมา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 
Broke that enemy shield.
เหี้ย
Enemy taken down. Recharging shield.
ในบ้าน
บัตรเฮา
อุ้ยเหี้ยในบ้าน
โห
Enemy shield broken.
ก็แตกท่านหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ตั้ง
เฮียเอ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ
I killed an enemy.
เอ่อ
สอง